ขึ้นมาแล
เดี๋ยวกัน้
วยังไงคะ
น้องเจินเขาเป็นคนพูดจาเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ไม่สุภาพเลยนะคะแต่ที่จริงตัวจริงๆเขาเป็นคน
เดี๋ยวน้องอลิสเดี๋ยวผมจะอัพคลิปวิดีโอลงย้อนหลังให้นะครับน้องแสดงไปแล้วช่วงต้นรายการ
ธรรมะธรรมโมมาก และปัจจุบันนี้พอเธอเสียคู่ชีวิตไปอยู่คนเดียวมาหลายปี ไม่คิดมีใหม่เพราะนั้นภาพที่ขึ้นเวทีกับน้องเจินข้างล่างคนละคนนะคะข้างล่างเธอเรียบร้อยมากค่ะ วันนี้ดูข้างบนเวทีขอโทษอาจจะล้นไปหน่อยเพราะเธอไม่ได้ระบายออกตรงไหนกันข้างหน้ากันทั้งเรียบร้อยก็ขึ้นมาแบบนี้ต้องกราบประทานโทษท่านที่ชมเธอด้วยนะคะ
<laughs> สนุกดีหลายคนบอกสนุกดีเนาะนะคะเอาล่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะก่อนที่จะเตือนไฮไลท์นางยุ้ยเรามีเพลงหนึ่งที่เราอยากจะรวมใจกันร้องตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านในที่นี่ร้องได้เราจะใช้ดนตรีไทยเดิมของกรมประชาสัมพันธ์บรรเลง
อ่า อืม ค่ะ
ใครรู้จักเพลงอธิษฐานบ้างคะ
รู้จักไหมคะ
ร้องได้ไหมคะ
อ่า
เราจะรวมใจกันอธิษฐานนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมอบเวทีนี้
มาเลยค่ะมาให้พร้อมทุกท่านช่วยกันร้องค่ะ
นะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวส่งให้นะครับพี่แชมป์
ร้องต้องห้องนี้อธิษฐานนะคะ รู้จักไหมครับเพลงนี้อธิษฐานพร้อมกันทั้งห้องนะคะทางนี้ เริ่ม อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ ขอกุศล ผลบุญ จงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ ใน ชาติ อย่ามีใคร คิดร้ายมุ่งทำลายชาติไทย ขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใย ประเทศชาติ ให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติ ทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพกากรองขอไทย รักไทยรวมเป็นมิตร มั่นใจ ถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีใคร คิดแยก อย่าทำให้แตกราวชานขอให้ช่วยกันสมานเพื่อนไทยทั้งพ้อง ร่วมสามัคคีรวมสามัคคี แม้พี่เหมือนน้อง ลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคนอธิษฐานค่ะ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ย สองมือจับพานประดับพวงพระครองขอไทย รักไทย รวมเป็นมิตร มั่นใจ ถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีใคร คิดแยก อย่าทำให้แตกราวชานขอให้ช่วยกันสมานเพื่อนไทยทั้งพ้อง รวมสามัคคีสามัคคีค่ะ เป็นพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคนอธิษฐานค่ะอธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพระครอง จากหัวใจของพวกเรานะคะรวมใจกันอธิษฐานให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยที่รักของเราค่ะ น้องยุ้ยขา
ค่ะ
อะไรคะถึงตอนนางเอกหรือยัง
เดี๋ยว อะ